แมวมันช์กิ้นเป็นสายพันธุ์แมวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนื่องจากมีขาสั้นซึ่งเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่เรียกว่าอะคอนโดรพลาเซียหรือไฮโปคอนโดรพลาเซียการกลายพันธุ์นี้ทำให้กระดูกขาของแมวหยุดการเจริญเติบโตเร็วกว่าปกติแม้ขาจะสั้นแต่ลำตัวและส่วนอื่นๆของร่างกายยังคงมีขนาดปกติทำให้มันช์กิ้นมีรูปร่างที่คล้ายแมวทั่วไปแต่มีขาสั้นที่น่ารักและเป็นเอกลักษณ์ แม้ว่าจะมีบันทึกเกี่ยวกับแมวขาสั้นในหลายประเทศและยุคสมัยเช่นในอังกฤษช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และรัสเซียในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่แมวมันช์กิ้นในยุคปัจจุบันเริ่มได้รับการรู้จักอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครูซอนดนตรีจากรัฐลุยเซียนาได้พบกับแมวขาสั้นเพศเมียที่ถูกสุนัขไล่เธอตั้งชื่อให้มันว่า แบล็คเบอร์รี่และพบว่ามันมีลูกหลายตัวที่มีขาสั้นเช่นกันลูกหลานของแบล็คเบอร์รี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแมวมันช์กิ้นในสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สมาคมแมวนานาชาติได้จัดแสดงแมวมันช์กิ้นเป็นครั้งแรกในรายการแข่งขันแต่การยอมรับของสายพันธุ์นี้กลับไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางในตอนแรกเนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นจากการผสมพันธุ์แมวขาสั้นอย่างไรก็ตามสมาคมแมวนานาชาติได้ให้การยอมรับแมวมันช์กิ้นเป็นสายพันธุ์อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากที่มีการศึกษาทางพันธุกรรมและการตรวจสุขภาพของแมวหลายตัว ลักษณะทางกายภาพ แมวมันช์กิ้นมีขนาดตัวเล็กถึงขนาดกลางโดยน้ำหนักตัวจะอยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สี่ กิโลกรัมขาของมันจะสั้นเมื่อเทียบกับแมวทั่วไปแต่ลำตัวมีขนาดและรูปร่างปกติหัวมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมีดวงตากลมโตและหูตั้งตรงแมวมันช์กิ้นมีทั้งขนสั้นและขนยาวขนของมันสามารถมีได้หลากหลายสีและลวดลายเช่นสีดำสีขาวสีเทาสีส้มและลายแมวเช่นลายเสือและลายจุด นิสัยและบุคลิกภาพ แมวมันช์กิ้นมีนิสัยร่าเริงขี้เล่นและชอบเข้าสังคมพวกมันมีพลังงานสูงและชอบวิ่งเล่นแม้ขาจะสั้นแต่พวกมันยังสามารถวิ่งได้เร็วและกระโดดขึ้นที่สูงได้บ้างแมวมันช์กิ้นยังเป็นแมวที่อยากรู้อยากเห็นและชอบสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวมักจะเห็นพวกมันนั่งยืดตัวขึ้นบนขาหลังคล้ายกับกระต่ายเพื่อมองไปรอบๆซึ่งเป็นท่าทางที่น่ารักและเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้ มันช์กิ้นเป็นแมวที่เข้ากับคนและสัตว์อื่นๆได้ดี พวกมันมักจะมีความผูกพันกับเจ้าของ และชอบมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในบ้าน ทำให้เหมาะสำหรับการเลี้ยงในครอบครัวหรือบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงอื่นๆ เรื่องสุขภาพ แม้มันช์กิ้นจะเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่ทำให้ขาสั้น แต่โดยทั่วไปแล้วแมวพันธุ์นี้มีสุขภาพดีและอายุยืนเท่าแมวพันธุ์อื่นๆ อย่างไรก็ตาม อาจมีความเสี่ยงเกี่ยวกับกระดูกสันหลังที่เกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างกระดูก เช่น กระดูกสันหลังแอ่น หรือหน้าอกบุ๋ม แต่ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้พบในทุกตัว และยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเกิดบ่อยในแมวมันช์กิ้นมากกว่าแมวพันธุ์อื่นๆ การดูแล การดูแลแมวมันช์กิ้นไม่แตกต่างจากแมวทั่วไปมากนัก แต่หากเป็นแมวที่มีขนยาว เจ้าของควรหมั่นแปรงขนเพื่อป้องกันการพันกัน และช่วยลดการเกิดก้อนขน การดูแลสุขภาพฟันและการตรวจสุขภาพประจำปีก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าแมวจะมีสุขภาพที่แข็งแรง แมวมันช์กิ้นเป็นแมวที่น่ารักและมีบุคลิกที่เป็นมิตร ทำให้เป็นที่รักของคนรักแมวทั่วโลก สายพันธุ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาเพื่อนร่วมบ้านที่ขี้เล่นและน่ารัก พร้อมกับลักษณะทางกายภาพที่เป็นเอกลักษณ์ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ